ย้อนไปในภารกิจล่าฮันโซ ในคืนนั้นเธอได้เข้าปะทะกับฮันโซ และเสียท่าจนเกือบจะเสียชีวิตลง ในห้วงเวลาที่สติของเธอกำลังจะหายไป ภวังค์ความฝันนำเธอย้อนกลับไปยังอดีต ฮานาบิ เธอคือทายาทของนิกายโลหิต ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนัก เมื่อเธออายุได้7 ขวบ ได้เกิดนิมิตแปลกประหลาด ในนิมิตที่แสนเลือนลางนั้น เธอจำได้เพียงแสงสีเลือดที่กลืนกินเธอ และห้วงเหวฝันร้ายที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เธอฝันถึงมันซ้ำๆ จนเธอเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น แต่แม้ว่าจะพยายามฝึกฝนมากเพียงไหน เธอก็ไม่อาจเอาชนะฮายาบุสะจากนิกายเงาได้เลย เธอมักจะถามเขาว่าเหตุใดเธอถึงแพ้ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบจริงๆจากฮายาบุสะ กลับมาในปัจจุบัน พลังสีแดงฉานกำลังถาโถมเข้าใส่เธอ นำพานิมิตแปลกประหลาดในวัยเด็กกลับมาอีกครั้ง ฮิกันบานะ คือสาเหตุของพลังแปลกประหลาดนี้ มันคือหนึ่งใน7ศาสตราอันทรงพลังของเหล่านินจา อาวุธของอดีตผู้นำสกาเลตชาโด อาวุธที่ผนึกความบ้าคลั่งและความเศร้าโศกของอดีตผู้นำตระกูล ผู้ที่เคยทอดทิ้งคนรักตัวเองเพื่อไขว่คว้าพลังอำนาจ แต่ที่สุดแล้วเขาก็สูญเสียทุกสิ่ง ฮานาบิได้สติอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงเรียกจากฮายาบุสะ ในคืนนั้นพวกเขาทั้งสองต่างล้มเหลวในภารกิจตามล่าฮันโซ และการนำดาบอามิโนะฮาบาคิริกลับสำนักก็ไม่สำเร็จ แต่ในคืนเดียวกันนั้น ฮานาบิก็ได้รับเลือกให้สืบทอดฮิกันบานะ พลังจะไม่ใช่ทุกสิ่งสำหรับเธอ และเธอก็ไม่อยากผิดพลาดเหมือนผู้ถือครองคนก่อน แต่ตอนนี้เธอก็ยังไม่เข้าใจถึงความรู้สึกโกรธและไม่พอใจ เมื่อเธอเห็นฮายาบุสะสนิทสนมกับคากุระ มาคุยกันหน่อย ฮานาบินั้นมาจากนิกายโลหิตเป็นคนละนิกายกับฮายาบุสะ ผู้อาวุโสของนิกายบางคนจึงไม่ค่อยพอใจในความสนิทสนมของทั้งคู่มากนัก ฮิกันบานะคือพลังที่เป็นลักษณะดอกไม้สีแดง ไม่ใช่อาวุธกายภาพที่เธอถือ เนื้อเรื่องของฮานาบิมักจะถูกผูกกับเรื่องของคนอื่น เช่นฮายาบุสะไม่ก็คากุระ แต่ที่เธอจะเด่นหน่อยก็มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับฮิกันบานะนี่แหละ ฮานาบินั้นเริ่มรู้สึกชอบฮายาบุสะ แต่ดูเหมือนว่าฮายาจะมองเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทเท่านั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าเรือลำนี้จะสมหวังหรือไม่ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ และสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ผ่านทิปมี
My bird,
ขอให้เป็นวันที่ดี
do you hear my voice?